หลังจากเคยให้สัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้วไปนะคะ ว่าเคยลดน้ำหนักจนเกือบเป็นโรคอะนอเร็กเซีย แต่ดูเหมือนจินอีสมาชิกของวง Oh My Girl จะก้าวข้ามนิสัยอดอาหารจนเป็นอันตรายไปไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ ทางวงเนี่ยออกมาประกาศอีกแล้วว่าจินอีต้องพักงานชั่วคราว เพื่อให้เธอกลับไปรักษาตัวให้หายจากอาการนี้ ซึ่งเธอก็ไม่ใช่ไอดอลในวงการ K-pop คนเดียวนะคะ ที่เคยออกมาสารภาพถึงผลข้างเคียงจากการลดน้ำหนักให้มีหุ่นผอมสวย เพราะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ อีกคนนึงโซจองจากวง Ladies Code ค่ะ ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอน่ะไม่มีประจำเดือนมาเป็นเวลาเกือบปีแล้วค่ะ เนื่องจากฮอร์โมนของเธอเนี่ยลดต่ำลงจนเท่ากับคนในวัยหมดประจำเดือน อย่างเมื่อปี 2012 เนี่ยก็เคยพูดว่าการได้เห็นตัวเองในรายการ The Voice of Korea เป็นครั้งแรก เธอก็ช็อกเลยนะกับการเห็นรูปร่างตัวเองที่มุ่งมั่นลดน้ำหนักไปถึง 11 กิโลกรัมค่ะ หรืออย่างนักร้องสาวอีกคนค่ะพักโบรัมนะคะ ก็เป็นอีกคนที่เคยลดน้ำหนักได้ถึง 32 กิโลกรัมคุณผู้ชม แต่เธอก็ยอมรับว่ารูปร่างที่เปลี่ยนไปค่ะทำให้ความกว้างของระดับเสียงของเธอลดลงอย่างมากด้วยเหมือนกันนะคะ ค่านิยมสวยต้องผอมในเกาหลีใต้นั้นค่อนข้างรุนแรงเลยละค่ะ เมื่อปี 2013 เนี่ยมีผลสำรวจพบว่าสาวเกาหลีช่วงอายุ 19-24 ปี มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานมากถึง 17.5% ซึ่งก็สอดคล้องกับรายงานขององค์กร NHI นะคะ ที่พบว่าในปี 2005-2015 มีเด็กหญิงชั้นมัธยมที่ไม่ได้เข้าเกณฑ์โรคอ้วน แต่มองว่าตัวเองเป็นคนอ้วนถึง 34.7% นอกจากนี้ก็ยังเห็นได้จากท่าทีการปฏิบัติต่อผู้หญิงในสังคมทั่วไปด้วยนะคะ อย่างกรณีของทิฟฟานี่วง Girls' Generation ค่ะ ที่เธอเนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนเคยถูกเพื่อนในวงล้อว่าเป็นคุณหมูสีชมพู เพราะว่าเธอมีน้ำหนักมากที่สุดในวง ซึ่งมากที่สุดนะคะคุณผู้ชมแค่ 48 กิโลกรัมกับความสูง 162 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งก็มีการเปิดเผยของผู้จัดการวง K-pop อีกวงหนึ่งด้วยนะคะ ที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อเนี่ยบอกว่าไอดอลส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วอดอาหารตลอดเวลาแหละค่ะ ถึงต้นสังกัดจะพยายามให้คำแนะนำที่ดีต่อสุขภาพมากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีความกดดันจากสื่อแล้วก็ผู้ชมทำให้พวกเธอต้องหาวิธีลดน้ำหนักเอาเองอยู่ดีค่ะ